นิทานไทยเรื่องวัวสี่ตัวกับสิงโต ในทุ่งหญ้ากว้างแห่งหนึ่ง มีฝูงวัวสี่ตัวที่อาศัยอยู่ด้วยกัน พวกมันอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นเพื่อนรักกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการหาหญ้าและดูแลกันเสมอมา ทุกวันมันจะอยู่ด้วยกันไม่แยกจากกัน และมีความสุขในการใช้ชีวิต วันหนึ่ง สิงโตผู้ทรงพลังและน่าเกรงขาม ได้เดินเข้ามาในทุ่งหญ้า สิงโตเห็นวัวทั้งสี่ตัวและคิดในใจว่า วันนี้ข้าจะได้ริมรสเนื้อวัวแล้ว สิงโตเดินเข้าไปใกล้และเตรียมที่จะโจมตีวัวตัวแรก แต่ทันใดนั้น วัวทั้งสี่ตัวเห็นสิงโตและรวบรวมกำลังกันเข้าไว้ ตัวหนึ่งยืนในแนวหน้า วัวอีกตัวหนึ่งยืนทางข้างๆ ส่วนที่เหลือยืนอยู่ด้านหลัง พวกมันยืนขัดขวางสิงโตด้วยความมั่นใจ สิงโตที่เห็นการตั้งท่าของวัวทั้งสี่รู้สึกสงสัยและพูดว่า เจ้าทั้งสี่ตัวคิดว่าพวกเจ้าจะสามารถขัดขวางข้าได้งั้นหรือ วัวตัวหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงด้านหน้ารีบตอบว่า ถ้าเราแยกจากกัน เราก็จะตกเป็นเป้าหมายของเจ้าทันทีน่ะสิ แต่ถ้าเราอยู่รวมกัน พวกเราก็จะมีแต่ความแข็งแกร่ง และก็จะไม่กลัวเจ้า สิงโตที่เห็นความสามัคคีของวัวทั้งสี่ตัว รู้สึกท้อแท้และคิดว่า ถึงข้าจะเป็นสิงโตที่แข็งแกร่ง แต่ถ้าเจ้าเหล่านี้ยืนอยู่ร่วมกัน ข้าคงไม่สามารถจะทำอะไรพวกเจ้าได้แน่ ในที่สุด สิงโตจึงตัดสินใจเดินออกไปจากทุ่งหญ้า เพราะมันรู้ว่าความสามัคคีของวัวทั้งสี่ตัวทำให้พวกมันแข็งแกร่งและไม่สามารถเอาชนะได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคีทำให้เรามีความแข็งแกร่ง แม้จะเผชิญกับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ เมื่อรวมพลังและยืนหยัดอยู่ด้วยกัน เราจะสามารถเอาชนะปัญหาทุกอย่างได้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ